สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
สถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะรวมไปถึงท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศชัดเจนว่าต่อไปคงไม่มีความช่วยเหลือแบบให้เปล่ามอบให้กับยูเครน ถ้ายูเครนต้องการความช่วยเหลือทางด้านการทหารจากสหรัฐจำเป็นที่ยูเครนจะต้องมีการแลกเปลี่ยนด้วยการส่งแร่หายาก หลายฝ่ายวิเคราะห์เลยนะคะว่าแร่หายากเหล่านั้นสาเหตุสำคัญที่ต้องไปเรียกร้องเอาจากยูเครนเพราะสหรัฐต้องการลดการพึ่งพาจากประเทศจีนแต่ถ้าเราไปติดตามสมรภูมิการสู้รบค่ะทั้งรัสเซียและยูเครนใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเป็นอาวุธสำคัญในการโจมตีดินแดนของอีกฝ่ายรัสเซียเนี่ยส่งโดรนมากกว่าหนึ่งร้อยสี่ลำบุกโจมตีในกรุงเคียฟของยูเครนอย่างรุนแรงขณะที่ยูเครนค่ะก็ส่งโดรนพิฆาตบุกเข้าไปโจมตีคลังน้ำมันในภูมิภาคคราสโนดาทางตอนใต้ของรัสเซียในช่วงกลางดึกของวันที่สี่กุมภาพันธ์หลังกองทัพยูเครนนะคะได้มีการส่งโดรนบุกเข้าไปโจมตีและนี่ถือเป็นการโจมตีแหล่งพลังงานอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยูเครนค่ะเคยส่งโดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในภูมิภาคโบโกกราดพร้อมให้เหตุผลได้ว่าต้องการตัดแหล่งพลังงานหลักที่สนับสนุนกองทัพรัสเซีย ขณะเดียวกันคอนดราดีเอฟซึ่งเป็นผู้ว่าการภูมิภาคคราสโนดาของรัสเซียระบุว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเกิดเนื่องจากว่าเศษซากของโดรนที่ถูกสกัดได้ร่วงลงมาใส่ถังเก็บน้ำมันแล้วทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เร่งเข้าไปปฏิบัติการก่อนจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในเวลาต่อมาโดยระบุว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ตัวของโรงงานเสียหายแน่นอนตามคลิปที่ปรากฏ ขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องที่ระบบต่อต้านอากาศยานรัสเซียยิงสกัดโดรนของกองทัพยูเครนร่วงไปสี่ลำในดินแดนของรัสเซียในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยระบุถึงจำนวนโดรนที่ยิงตกเท่านั้นแต่ไม่ระบุว่าแล้วโดรนที่ส่งเข้ามาแล้วไม่สามารถสกัดเอาไว้ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรซึ่งการส่งโดรนเข้ามาโจมตีในดินแดนของรัสเซียก็หวังจะทำลายระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่อการสนับสนุนกองทัพรัสเซียในการทำสงครามและหวังจะตอบโต้เรื่องที่รัสเซียคงใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ยูเครนอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางกองทัพยูเครนรายงานในวันเดียวกันว่ากลางดึกของคืนที่ผ่านมารัสเซียส่งกองทัพโดรนถึงหนึ่งร้อยสี่ลำและขีปนาวุธอิสกันเดอร์เอ็มจำนวนสองลูกโจมตีเข้าใส่กรุงเคียฟในช่วงกลางดึกของวันที่สี่ส่งผลให้มีเสียงระเบิดดังขึ้นเกือบทั่วทั้งคืนขณะเดียวกันค่ะระบบต่อต้านอากาศยานของยูเครนยังสามารถสกัดเอาไว้ได้บางส่วนทำให้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศยูเครนค่ะยังได้ยิงสกัดโดรนของรัสเซียร่วงไปห้าสิบเจ็ดลำส่วนที่เหลือเนี่ยถูกระบบสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ก่อกวนทำให้ไม่สามารถเดินทางไปถึงเป้าหมายได้ ส่วนท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่มุมหนึ่งก็บอกว่าอยากจะเข้ามาเป็นตัวกลางในการจบสงคราม แต่อีกด้านหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ระบุว่าอยากจะส่งความช่วยเหลือให้ยูเครนแลกกับแร่หายากหรือว่า rare earth ประเด็นนี้เองนะคะบรรดาผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐต้องการให้ยูเครนจัดหาแร่หายากให้กับสหรัฐก็หวังจะชดเชยกับเรื่องที่สหรัฐเนี่ยให้การสนับสนุนทางด้านการเงินจำนวนเกือบ สามแสนล้านดอลลาร์ให้แก่ยูเครนเพื่อใช้ในการรับมือกับสงครามรัสเซียผู้เชี่ยวชาญเผยว่าสาเหตุที่สหรัฐต้องการนั้นเพราะเขาอยากจะยกเลิกหรือพึ่งพาแร่หายากจากจีนให้น้อยลงที่สุดซึ่งนั่นถือว่าเป็นประเด็นเสี่ยงต่อเศรษฐกิจของสหรัฐและอาจจะกระทบต่อความมั่นคงของชาติ สำหรับคำว่าแร่หายากค่ะปกติแล้วจะหมายถึงแร่โลหะหายากที่มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด ชนิดที่ใช้ทำแม่เหล็กซึ่งเป็นส่วนประกอบของยานยนต์ไฟฟ้าสมาร์ทโฟนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งยังคงไม่สามารถหาแร่อื่นมาทดแทนได้แต่ว่าในข้อเรียกร้องของโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะคะว่าเขาต้องการแร่หายากเพียงแค่ สิบเจ็ด ชนิดหรือหมายถึงแร่สำคัญชนิดอื่นๆอีกด้วย ส่วนทางโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนค่ะก็ระบุว่าทีมงานของเขาได้ติดต่อกับทีมงานของคีธเคลล็อกทูตพิเศษสหรัฐที่ดูแลเรื่องรัสเซียยูเครนแล้วรวมไปถึงไมเคิลวอลส์ค่ะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐส่วนเรื่องที่ผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับข้อเรียกร้องเรื่องแร่หายากจากทรัมป์นั้นผู้นำยูเครนระบุว่ายูเครนก็เปิดโอกาสให้บริษัทของสหรัฐได้เข้ามาลงทุนอยู่แล้วขณะเดียวกันค่ะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังได้พูดถึงเรื่องการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งรัสเซียยูเครนโดยระบุว่าทางยูเครนพร้อมจะเจรจากับรัสเซียแต่ว่าในทุกๆการเจรจาต้องมีตัวแทนของสหรัฐและสหภาพยุโรปเข้าร่วมด้วย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ค่ะได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นในการเจรจาไปว่ารัสเซียจะต้องถอนกำลังทั้งหมดออกจากดินแดนของยูเครนเพื่อเข้าสู่กระบวนการเจรจายุติความขัดแย้งอย่างยุติธรรมขณะที่ฝ่ายรัสเซียยังคงยืนยันนะคะว่าการเจรจาสี่ฝ่ายหมายถึงรัสเซียยูเครนสหรัฐและ อี ยู ยังเร็วเกินไปพร้อมกับย้ำเรื่องที่เซเลนสกี้เป็นผู้นำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากว่าอยู่ในอำนาจเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเพราะจริงๆแล้วต้องมีการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีของยูเครนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของอังกฤษล่าสุดและเผยข้อมูลความสูญเสียของกำลังพลทั้งสองฝ่ายภายใต้สงครามเกือบสามปีเขาระบุว่ามีชาวยูเครนเสียชีวิต สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คนบาดเจ็บประมาณ สามแสนเก้าหมื่น คนส่วนรัสเซียนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่าถึง สามแสนห้าหมื่น คนบาดเจ็บระหว่าง หกแสน ถึง เจ็ดแสน คน ส่วนทางเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียค่ะได้แสดงความเห็นสนับสนุนแนวคิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลชุดก่อนภายใต้การนำของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนว่าถือเป็นความผิดพลาดที่รัฐบาลชุดก่อนตัดสินใจดำเนินการเพื่อดึงยูเครนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่าองค์การนาโต้นอกจากนี้ยังทิ้งท้ายด้วยว่านับเป็นครั้งแรกที่ปัญหาขององค์การนาโต้ถูกระบุว่าเป็นสิ่งที่สหรัฐพร้อมจะหารืออย่างจริงจัง โดยก่อนหน้านี้ค่ะโดนัลด์ทรัมป์ได้แสดงความเห็นว่าน่าเห็นใจในจุดยืนของรัสเซีย เพราะเขาเองก็เห็นด้วยว่ายูเครนไม่ควรจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งขององค์การนาโต้พร้อมกับกล่าวโทษรัฐบาลในยุคของไบเดนที่ดูเหมือนจะมีความพยายามในการขยายอิทธิพลไปประชิดรั้วบ้านของรัสเซียจนเป็นที่มาของความไม่พอใจและทำให้รัสเซียนำกำลังบุกเข้าไปในดินแดนของยูเครนเมื่อเกือบสามปีที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ